สวัสดีเด็กๆทั้งหลายอยู่กับเราเองคุณยายสตูดิโอ อยากตายจริงๆเลยวะในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Granny แต่ว่าเป็นเกมเนื้อเรื่องนะจ๊ะ คือมันไม่ใช่เกมแนว Granny ที่คุณผู้ชมหลายคนนะครับรู้จักหรือว่าคล้ายๆกับพิกกี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเกมเนื้อเรื่องเลยเว้ยโดยเนื้อเรื่องนะครับที่เขาเกริ่นออกมาคร่าวๆก็คือเราเว้ยได้ไปที่บ้านคุณยายของเรานะครับแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บเธอก็ผมทำท่าทางแปลกๆเว้ยแบบว่าจู่ๆก็จับไก่ดิบทั้งตัวมาแดก ไม่ใช่อันนั้นมันปอบ <laughs> แต่เอาจริงๆผมก็อยากจะเห็นนะครับถ้าเกิดมีคนไทยเว้ยทำเกมแนวแบบเนื้อเรื่องแต่ว่าให้คุณยายกลายเป็นปอบแล้วแม่งไล่เราทั้งเรื่องเนี่ยโอ้โหท่าทางน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพนี้เว้ยอันนี้เป็น map Crime Life นะครับคุณผู้ชมลองคิดดูเว้ยว่าถ้าเกิด เอา map แบบเนี้ยทำเป็น map แบบแนว camping เล่าเรื่องเว้ยแล้วสร้างบรรยากาศให้มันมืดๆตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วมีผีปอบคนแก่อยู่ในบ้านโอ้โหว่านี่เลยเกมแนว camping สุดสมจริงเว้ยอันนี้ผมแค่เสนอไอเดียเฉยๆนะครับ work หรือเปล่าไม่รู้ไหนดู game pass หน่อยโอ้โห game pass มาแบบแนวคลาสสิกเลยจังหวะนี้ซื้อไฟฉายซื้อ med kit ซื้อปีศาจ หลวงพ่อหมีก็ต้องมานะครับซื้อ Nike Air Jordan จัดไป แค่เนี้ยครบสูตรละ boombox นี่มึงไปไกลๆเลย โอเคนี่เราเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อยดีกว่า เฮ้ยอันนี้คุณยายเหรอเอ้ยสวัสดีมาครับนี่เธอพาเพื่อนๆมาบ้านด้วยเหรอฮะใช่แล้วอันนี้เพื่อนๆผมเองคุณยายอย่าลืมว่าจะกินตับเขาเรียงตัวเลยนะครับอาหารอันโอชะ สวัสดีครับคุณยาย นี่เพื่อนๆนี่ยายกูเองเนี่ยยายกู เนี่ยสวัสดีนะทุกคนเอาละเข้ามาเลยเข้ามาเลยว้าวแม่อันนี้ยายกูจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โห ยายแม่งคือมึงเป็นปอบเลยดูยังไงยังไงยายแม่งก็เป็นปอบดูว่าคุณผู้ชมหน้าตาเหมือนกันแค่ไหนเนี่ยนี่ยายผมเองเว้ย ทำตัวมันอยู่ในบ้านตัวเองเลยนะ ว้าวไอ้เพื่อนไปตรงที่ Family Room เร็วมันเป็นอะไรวะ ตรงนี้เหรอ ไม่จริงนั่นมันสปอนจ์บ๊อบนี่นะตอนนี้เป็นตอนโปรดของฉันเลยนะใช่แล้วเรามานั่งดูสปอนจ์บ๊อบด้วยกันนี่ครับคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นสปอนจ์บ๊อบตอนพิเศษที่ผมชอบมากๆนี่ครับ เสื้อมึงซื้อยังไงวะกูอยากซื้อเสื้อมึงซึ่งมันก็ยังมีหลายคนครับผมที่ เอาละเด็กๆต้องการคุกกี้ปะมันสดใหม่มากเลยนะเพิ่งออกจากเตาเลยยอดเยี่ยมเลยครับคุณยายจะเอาคุกกี้ให้ผมกินใช่ไหมแน่นอนครับคุณยายผมชอบคุกกี้นี่ไม่ใช่กูชอบพิซซ่ามากกว่าทำไมกูไม่ได้ของเลยวะปกติกูต้องได้ของดิ Dude กูซื้อมาหมดแล้ว หวังว่าคุกกี้นี้คงจะไม่มีพิษเนาะ ว้าว คุณยายนั่นมันอร่อยมากเลย อร่อย ดูหน้าคนกินของอร่อยนี่ คุกกี้นั่นมันอร่อยก็จริงเนาะแต่ว่ามันมีถั่วอยู่ข้างในหรือเปล่า อย่าบอกว่าเจ้าหมอนี่แพ้ถั่ว อ่ะใช่ทำไมเหรอเด็กน้อย มันมีถั่วอยู่แบบนิดนึง เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเตรียมตัวไปหายาให้เขาได้เลย แบบนี้ชัวร์ๆเขาจะแพ้ถั่วนะครับ โอ้ไม่ คุณยายกูแพ้ถั่วไอ้ตูด ให้เราหายานะครับภายใน 30 วิโอ้ไม่ต้องหรอกคุณยาย สบายสบาย ไม่ต้องหา เนี่ยมีคนเจอแล้วเนี่ย เอ้าแล้วคุณยายก็แบบชวนกูเข้านอนเฉยเลย คุณไม่รู้สึกผิดเลยเหรอที่ทำคุกกี้ถั่วให้เขาอะอ้าวเข้านอนแล้วเหรอเนี่ยแล้วห้องไหนครับที่เราจะต้องไปนอน ฝันดีเด็กๆ อ้าว เอาละได้เวลาไปนอนละ แล้วนี่ก็จะได้เวลาที่คุณยายจะออกหากินพอดีนะครับ เรียบร้อย อาการแบบนี้ใช่เลยครับปอบลงละปอบลงละ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Alice the Killer ฉันไม่รู้ จู่ๆก็น่ากลัวขึ้นมานะครับ น่ากลัวที่คลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แม่งเพลงขึ้นมาขนาดนี้ เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรนะ หรือว่าคุณยายเขามีปัญหาทางด้านอารมณ์ โอ้กอดไม่ ฮัลโหลคุณยาย โอ้กอด ดูหน้าคุณยายดิ งั้นกูไปละบ๊ายบายปล่อยให้พวกมึงอยู่กับคุณยายไปเถอะ คุณยายครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ จุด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 เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตเก้าอี้มันลอยได้เว้ย ดูดิ คุณยายมันมีพลังพิเศษด้วยเว้ย คุณยายโอเคไหม ใช่โอเคไหมคุณยาย เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีนึงเขาบอกคุณยายโอเคนะครับ โอ้ยวิ่ง จะตาย คุณยายทำไมทำแบบนี้ game pass คุณยายไม่ได้ให้ผมมา มันหมายความว่าไง คุณจะทำแบบนี้เกินไปแล้ว เกินไป เกินไป เกินไปจริงๆ ผมเพิ่งซื้อ game pass ของเกมนี้ของคุณยายไป คุณยายมันไม่ให้ game pass กูมาเลย โคตรใจร้ายอ่ะ นี่ไงคุณยายมาแล้วโว้วโว้ว ว้าว คุณยาย คุณยายออกล่าอาหารได้เก่งมากเลย ว้าว ไปฝึกล่ามาใหม่นะจริงๆ แบบนี้สอบไม่ผ่าน คุณสอบตกความเป็นปอบนี่แบบสอบตกเลยไม่ผ่านนะครับ ไปแก้ใหม่ ไปแก้ใหม่ให้สอบซ่อม ด้านหลังตรงนี้มีกระจกนะครับ เราน่าจะหาหินหรือหาอะไรมากระเทาะกระจกตรงนี้ แล้วยังไงต่อ กระโดดลงไปเลย เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ มึงทำความมืดจุด PNG เอาไว้ เฮ้ย ความมืดจุด JPEG ช้าเกินไปนะเจ้าเด็กน้อย นี่ไงคุณยาย โอ้ยคุณยายโคตรเท่เลยว่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อย ว้าว จุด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 ไอ้เพื่อนอย่าบังกล้อง เห็นไหมเนี่ยกำลังจับมือคุณยายอยู่เนี่ย พวกแกคิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้อย่างนั้นเหรอ ฮะทำไมคุณถึงต้องทำแบบนี้ด้วยคุณยาย ไม่นะอย่าทำแบบนี้ บอกแล้วไงนี่มันเป็นเวลานอน เดี๋ยวครับคุณยายเขาโมโหที่เราไม่ยอมหลับยอมนอนกันเหรอเขาก็เลยแบบเกี้ยวกาดจนถึงขีดสุด มาปุ๊บลงมาเกิดด้านล่างตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห คุณยายพากู teleport มาตรงนี้ว่ะพวกนายจำได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนคุณยายเขาทำให้เราสลบนะครับแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจำได้แค่ว่าจู่ๆคุณยายก็พยายามจะฆ่าพวกเรา เท่านั้นเอง แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นายทำอะไรของแกวะ โอ้โห ร่างทรง 8.0 คุณผู้ชมกูเก่งมากแล้ว ทางออกต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยใช่ด้วยว่ะมันเก่งเกินไปละมาคารอฟเจอทางออกนะครับ อะ เพื่อนๆไปไหนวะ รีบออกจากที่นี่กันเถอะแล้วตรงนี้คือมีปลากัว What do you mean เขาต้องมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ คุณผู้หญิงทำไมมันเหลือกัน2คนวะ ไม่เขาให้เวลาหนีตรงนี้ เร็วคุณผู้หญิง รีบกระโดด obby เร็ว เนี่ยทำไมมันเหลือกัน2คนวะที่เหลือแม่งวิ่งไปอีกทางนึงอะคุณผู้ชม obby ถือว่าไม่ยากเฮ้ยไม่ยากก็บ้าละยากตรงนี้แหละ กูเกือบตายเนี่ย จัดไป เยี่ยมคุณผู้หญิง ว้าวเนี่ยส่วนคนที่เหลือแม่งไม่รู้เพิกนะครับเขาเลยต้องแบบตามมาทีหลังเวลาจะหมดแล้วทุกคนเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วฮ่าฮ่า เยี่ยมโอ้โหว้าว ตายกันไปเกือบครึ่งไม่ใช่เกือบครึ่ง ตายกันไปครึ่งหนึ่ง เหลือกัน2คน Mission fail ไหนโอเคต่อไปให้เราไปตรงช่องแอร์นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเราว่าผม mission fail นะครับร้องไห้กลับบ้านอย่างน่าสงสารเพราะว่าไม่ผ่าน obby นะ และนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมมากและอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เขาให้ขึ้นแมงบนนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย fast escape ชัวร์ๆเพื่อนมึงรอกูด้วยก็ได้ Now เพื่อนเราทำได้อยู่แล้วเนี่ยรอไปเถอะ ชึบโอ้ my god กูเกือบตก กูว่าเก่งแล้วเว้ยนี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเราเกือบจมน้ำตายซะแล้ว ใช่ตะกี้ fast escape ฉันคิดว่าพวกเราเข้าใกล้แล้วล่ะไปะรีบเดินทางกันต่อเลย ยินดีต้อนรับอุ๊ย อะไรวะเนี่ย คุณยายนี่พวกเราอยู่ไหนเหรอครับยินดีต้อนรับกลับบ้านนะเด็กๆเอ้า อย่าบอกว่านี่พวกเรายังอยู่ในบ้านอยู่เลย หรือว่าตะกี้เราหนีออกมาจากชั้นใต้ดินวะ ปล่อยพวกเราไปเถอะนะใช่ เห็นแก่ผมเถอะคุณยายผมเป็นหลานคุณนะเว้ยทำไมล่ะพวกเราเพิ่งจะมารวมตัวกันเองนะคุณต้องการอะไรจากพวกเราเนี่ย ต้องการอะไร ง่ายๆนะครับคุณยายเขาต้องการแดกตับพวกมึงยังไงล่ะ คุณยายแบบยิ้มให้กำลังใจกู เอาล่ะคุณยายมีอะไรก็ Dude Dude What To be continue มันไม่ได้เล่นแล้วจบในตอนเหรอ มึงมีการให้กูรอด้วย กูนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลย เฮ้ย จะทำแบบนี้สิ อย่าให้ฉันรอ โอ้โห เซ็งเลยอะแต่รู้ไหมอะไรเซ็งที่สุด สิ่งที่กูเซ็งก็คือกูซื้อ game pass แล้วกูไม่ได้ยังไงล่ะ อันนี้คือเซ็งที่สุดละ